ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องหนุ่มที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับกับโฮมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม สาม เกมที่เกี่ยวกับนั่นแหละครับประสบการณ์เสียงหวีดนั่นเองนะครับ The Whistle Occurrence นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเนาะซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นนะครับผมเอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ สาม เกมนี้นะครับผมอ่า The Whistle Occurrence อันแรกนะครับ อันนี้เป็น fan-made อ๋อโอเคเขาบอกว่าอย่าเล่นด้วยเสียงเต็มนะครับผมมันจะทำให้หูคุณเนี่ยแตกได้แล้วก็มี ending ใหม่หนึ่งอันเหรอ อืม โอเคผมไม่เคยเล่น น่าจะไม่เคยเล่นนะครับผมเกมสร้าง สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเหรออ๋อผมกดมั่วเลยเอ้าอ่าเขาบอกว่าเกมเนี่ยมี jump scare นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เสียงดังนะครับผม อ๋อถ้าคุณอยากได้ ending ใหม่ ก็จะบอกให้ว่าต้องไปเล่นกับต้นไม้ อะไรวะเนี่ยอ๋อต้องคลิกเหรอ หรือยังไง แล้วเล่นยังไงร้อยห้าสิบเลยเหรอโหเดี๋ยวผมจะโดนอะไรไหมเนี่ย ปิดปิดได้ไหมปิดเสียงได้ไหมอันมันเกมอะไรวะผมโดนหลอกมาเล่นปะเนี่ย เอ่อ ต้องใช้หนึ่งร้อยนะครับ ในการที่จะไปที่ ตรงนู้นมันดูผิดแปลกยังไงไม่รู้อะคุณผู้ชมเห็นไหม มันมีเหมือน error หรืออะไรก็ไม่รู้อะอ้าว เอ๊ะ ถ้าคุณไม่อยากจะเสียเวลาก็ไปแตะที่ Good Part เหรอ คืออะไรข้ามไปตรงข้ามเหรอ ไม่ผมอยากเข้าไปก่อนแต่ผมเดินไปแตะมันแล้วอะมันต้องเล่นใหม่ไหมอะมีโค้ดให้ใส่ด้วยฮะ อ๋อมี Robux ด้วย อันนี้จะเป็น donate เนาะ เอ่อ ผมต้องออกเข้าใหม่ใช่ไหม Gem Shop โอเค น่าจะต้องออกเข้าใหม่นะเอ๊ะมีบางอย่างหายไป เอาหาย ending หนึ่งก่อน โอเค ผมว่าอาจจะต้องออกเข้าใหม่ มามามา มัน save เหรียญให้ด้วย โอเค ไม่เป็นไร เพราะงั้นเราเดินไปเปิดเลยได้ใช่ไหมอ่า โอเคหนึ่งร้อยฮะ ผมก็เปิดแล้วนะ แต่ตรงนี้มันขึ้นไฮไลท์มานะครับ โอเค ฮะอ๋อ เปิดแล้วเหรอ เอ่อ Legendary Rare นู่นนี่นั่น ว้าว คุณมาถึงโลกที่สองแล้ว ตอนนี้แหละได้รางวัลฟรีเลย สัตว์เลี้ยงฟรีของคุณ คุณได้ยินเสียงหวีดหรือเปล่า เฮ้ย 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 อันนี้ทำดีนะเฮ้ย โอ้ยืดเลย What the hell bro What the hell ชิบหายแล้ว ผมโดนมันเล่นแล้ว ไอเสียงหวีดนี่ คุณได้ยินเสียงหวีดไหม เฮ้ย วิ่งเข้ามาหาชัวร์ไม่วิ่ง อ้าวโดนเตะแล้วเหรอ เฮ้ย อันนี้ดีนะ อันนี้ดี มันมีอีก ending หนึ่งอ่ะ ผมต้องไปเล่นนะครับ เขาบอกว่าผิดทาง นายไม่ควรจะไปนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็ โอ้โห มีหลาย ending นะครับผม โอเค อีก ending หนึ่งก็คือเราน่าจะมาข้างหลังนี้ใช่ไหม บางอย่างหายไปนะฮะ interact หูฟังวะ อ๋อ นี่ไง ใส่หูฟังไง เราก็จะไม่ได้ยินเสียงหวีดมันแล้วปะเออ เนี่ย ผมผมก็ใส่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ตัวละครผมอะอัน อันนี้ อ๋อ นี่เปิดซื้อเลย เอ้า ซื้อไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร มาได้อยู่ดีครับ ว้าว คุณนู่นนี่นั่นได้ ผมผมสุ่มได้ไหม สุ่มไม่ได้ ไปไปต่อได้ไหม ไม่อยากคุยด้วยแล้วอะ อันนี้มันเหลี่ยมอะ เอาไงอะ มันไม่น่าจะมีความลับอันอื่นแล้วเนาะใช่ไหม หรือว่าผมสามารถออกจากที่นี่ได้อีกวะ อยากรู้อยากรู้ ไม่น่ามีแล้วมั้ง น่าจะไปได้แค่ทางเดียวคือไปรับรางวัลน่ะ เออ แล้วก็ฝั่งตรงนู้นไม่น่าจะไปได้นะฮะ แต่ว่าเขาทำ เขาทำ เอ บี ซี ไว้เห็นไหม โอเค รับรางวัลเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ยิน ผมหูหนวก ผมไม่ได้ยิน คุณผมฟังแล้ว คุณมาวุ่นวายกับผมไม่ได้ คุณก็ยืดไปเลย ผมจะไปที่อื่นแล้ว เนี่ย เอา เฮ้ย หยุดเสียงหวีด คุณได้ยินเสียงหวีดไหม ผมต้องไปไหน อ๋อ อาจจะต้องตรงไปนี่ไง ปิดหูไว้ เฮ้ย พวกนี้คือใคร แตะได้ไหม ดีนะไม่ตาย คนนี้คือคนที่ได้ยินเสียงหวีดปะ แล้วก็น่าจะตายหมดเลย เดี๋ยวฟังไว้คุณผู้ชม น่าจะสุดมุมตรงนู้นจริงๆด้วยแหละ เอ่อ โอ้ไข่ดำ หาไข่ดำ อืม อันนี้ไข่นะนี่ไงที่ผมบอกว่าสามารถแบบคุยได้เห็นไกลๆใช่ไหม อันนี้คือไข่ ดอกไม้เหรอ อันดอกไม้ฮะ อ่านไม่ออกเว้ย There is not เอ่อ H I พิมพ์ไม่ได้อีกแม่งเลย There is not you can there is nothing you can do to stop the sound ไม่มีอะไรที่คุณทำได้ที่จะหยุดเสียงมันแล้ว แม่งเอ้ย อันนี้ปลากลัวไหมหรือยังไง ทำยังไงอ่ะ เขาใบ้ให้ว่าแบบต้นไม้อ่ะ หรือผมควรโดดลงไปวะ คือจบเหรอ อ๋อ คุณตายบางทีทำไมไม่ไปดันไอ้นั่นแทนล่ะ เอาได้ ได้ ผมไปดันมันก็ได้ เอาได้ได้ได้ นี่ไงใส่หูฟังสองชั้นเลยคุณผู้ชมเห็นปะ ใส่แล้วใส่อีก ใส่แล้วใส่อีก ไปเรื่อยอ่ะเนี่ย ไปไปไปปล่อยผมออกไป ผมจะได้เดินไปดันมัน แม่งเอ้ย ผมก็แบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงไง ไอเราก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ความรุนแรงด้วยดี ไปปล่อยผมไป อย่ามายืดอะไรแถวนี้ ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย วิ ยืดยืด ล็อกไม่มีอะไรอะ แต่ผมถือว่าเกมนี้ทำดีมากๆเลยนะ อาจจะดีเกือบที่สุดละ อาจจะมีดีกว่านี้ที่ผมยังไม่เห็น แต่ว่าอันนี้คือในตอนนี้คือดีที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้ว ชอบตรงที่มันตัวยืดอะ ไป ไป เออ แค่นั้นแหละ ผมหยุดเสียงหวีดแล้ว อ้าว ที่ไหนวะเนี่ย Unsent Translation System Zero เหรอ Join Join now หนึ่งอะไรวะ อันนี้ใคร Unsent Transition ระวัง คำเตือน เบาเสียงของคุณถ้าคุณได้ยิน เออ ไม่รู้ว่ะคุณผู้ชม หนึ่ง ขวา ถูก หรือขวาก็ไม่รู้ อาจจะ อาจจะต้องเล่นตามทิศหรือเปล่า ขวาเขาขวาเราวะ ขวาเขาหรือเปล่า โอ้แต่คนเยอะมากเลยนะ ขวาอาจจะขวาเขาหรือเปล่า หนึ่ง นู่นหรือเปล่า ไม่น่าใช่ เอ้ย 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 ผมโดนลาก ผมโดนลาก ผมเดินเอง ผมไม่ได้ทำ เนี่ย เบาเสียงก่อนเลย มันช่วยได้ไหม ไม่รู้มันจะมีล็อกจับเสียงไหม ผมเดินเอง ไม่น่ามีไม่เป็นไรคุณก็ฟังเสียงบีดกับผมไปแล้วกัน ไม่มีอะไรที่คุณทำได้ เอาแม่งตัวยืดใส่ผมเลย ขอบคุณที่เล่น อันนี้น่าจะ two ending ป่ะ ไปไปอันต่อไปนะฮะ อันนี้ดี นี่ดี ถือว่าดี Whistling Occurrence คือไอ้ whistling นี่มัน เออ นั่นแหละ whistling ก็ได้ อัปเดตใหม่ คือ with with whistling with with นี่มัน มันแปลว่ามวยปั้มได้ปะวะ ไม่รู้อะ อาจจะเป็นประสบการณ์มวยปั้มแทนก็ได้นะคุณผู้ชม ใครจะไปรู้ เอ้ข้างล่างนี่ ข้างล่างน่าจะแตะได้ใช่ไหม มันแตะได้ แตะแม่ง แตะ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  สวัสดี โอ้ ตอนนี้เขามาถึงแล้ว ไหนมีอะไรโผล่มายัง ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ต้องนู้นไป โอ้โห อย่างยาวเลย โอ้ ตาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอคลิก to move ก่อน อยากรู้ อยากรู้ เอ้า ผมซูมออกไม่ได้ ผมโดนล็อก first person คุณผู้ชม อ๋อ movement ต้องเป็น key default แต่ว่าใช่ไหม เฮ้ย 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 ใครเข้ามาเต็มเลย แล้วผมโดนอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ่อ click to move โอเค เดินไปหาไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร เดินไม่ได้ก็ไม่ไปอะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปฝั่งนู้นดูที่มันไกลๆนะฮะ เออที่มันเฮ้ยจะชนที่มันไกลๆนะครับ ชนแล้วมันน่าจะเลือดลดรัวๆป่ะ น่าจะยังไม่ถึงขั้นตาย แต่ว่าอย่าชนเลยจะดีที่สุดนะครับ โอเค เออ งั้นเราเดิน อ้าว อ้าว อะไรเนี่ย ใครมันไปเล่นอะไรเนี่ย นี่ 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 ประสบการณ์เสียงหวีด นี่ โอ้ ผมว่าช่างมันเถอะเกมนี้ <laughs> หมดความหวัง เอ้ย ซีกเหรอ <laughs> ซีกหรือเปล่า ใช่ซีกไหม ตายแล้วกัน อ่ะ เอาตาย คุณไม่ได้มองกลับไป มันจับคุณได้ ช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าก็ ก็โอเค ถือว่าได้เป็นเกมปั่นๆแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน มาเล่นนี่ดีกว่านะฮะ Release หรือว่าปล่อยมาแล้ว Whistle Experience ไม่ใช่ Occurrence นะ แต่ว่าเป็น Experience แทน ยาเนี่ยมันหายไปอีกแล้ว ตอนนี้คุณต้องตามหามันให้เจอก่อนที่ภาพหลอนพวกนี้มันจะกลับมา หรือว่าบางทีไม่มีอะไรที่สามารถช่วยคุณได้แล้ว เลอ ลองเล่นดู มา ตอนนี้ผมต้องไปไหนเอ่ย อะไรเนี่ย go to shop นะฮะ ไปที่ shop เออ ห้องน้ำมันก็ เป็นแบบเปิดโล่งดีเนาะ <laughs> แบบคนเดินเข้าบ้านมาเห็นเนาะ เห็นแล้วเข้าห้องน้ำได้เลยอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ผมไม่รู้เหมือนกัน shop อยู่ไหนเอ่ย อันนี้อะไรดอกไม้ ไม่น่าใช่ shop นะ shop shop เอ้ย ตรงนู้นมีอะไรไม่รู้ สูงๆเหรอ ไปดูดีกว่า ไม่รู้ ไม่น่าใช่ shop แล้วบ้านเรามีหลังบ้านอยู่หลังเดียวด้วย เออ มีสวนโล่งๆนะฮะ โอเค มีอะไรอีกไหม ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลย โล่งๆนะฮะ ชิวๆ ไหนดูดิ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มี อ้าว มี shop นะฮะ กับร้านตรงนี้ ไม่รู้ร้านอะไรนะครับ อืม ไม่เห็นมีอะไรเลย ผมก็มา shop แล้วเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย อาจจะ bug หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง บ้าเอ้ย มัน บางทีอาจจะมียาอยู่ข้างบนก็ได้นะ ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า ก่อนที่มันจะแย่ไปมากกว่านี้ อาจจะมียาอยู่ข้างบนเหรอ คือใช้คำว่าแพ็คอาจจะแบบเป็นแพ็คเลยเหรอ หรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจนะฮะ เอ้า อันนี้มันไม่มีอยู่ตรงนี้นี่ หรือเราหลอนหรือเปล่า เอ้า ไม่นะ ยาไม่ได้อยู่ที่นี่ เฮ้ย อาจจะอยู่ที่สวนหลังบ้านก็ได้ เฮ้ย เข้า shop อีกเลยไหมอยากเข้า shop เอ้ยลงไม่ได้วะ <laughs> โดดลงไม่ได้นะฮะโอเคต้องลงทางตรงก็ได้นะฮะลงดีๆ โอ้ย เข้า shop อีกได้ไหมอยากลองเข้าอ่ะ <laughs> คือไหนๆเราก็หลอนแล้วผมอยากรู้ว่าใน shop มันมีอะไรกันแน่หรือว่าเอ้ยตรงนั้นเข้าได้ไหมวะเข้าไม่ได้โอเคตันถ้าสมมติเข้าได้คือแบบ detail มันน่าจะเยอะขึ้นเลยทำนองนี้แต่ว่าเขาคงไม่ trigger อะไรซ้ำหรอกมั้ง เพราะไหนเขาก็น่าจะแบบ อืมนั่นแหละ เดินกลับนะครับ น่าจะให้ไปที่สวนหลังบ้านใช่ไหมที่ผมอ่านเมื่อกี้ผมก็ลืมง่ายด้วยสิ น่าจะขึ้นแบบ objective ไว้อะไรเงี้ย เอออืมเดินช้าจัง อ้าวมันไม่มีเครื่องปั่นไฟตรงนี้นี่ทำไมถึงมีเครื่องปั่นไฟล่ะ เฮ้ยตกใจหมดเลย เออไม่มีที่ไหนให้ไปดูแล้วน่าจะมีแค่บ้านที่เดียว และไอ้พวกนี้คือ เราหลอนใช่ไหมหรือว่ามันมีจริงๆวะ น่าจะ น่าจะหลอนแล้ว แต่ว่ามันยืนสี่มุมเป๊ะเลยนะแบบเป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยโอ้ เฮ้ยถอยดิยืนอ้วนหลาย เอายาอยู่นี่ไง อะอะไรเนี่ยฉันหาทุกที่แล้วนะแล้วจริงๆมันอยู่ที่บ้านเหรอฉันควรจะกินมันไหมหรือว่าปล่อยมันให้มันจบ กินยาหรือว่า จบเรื่องนี้กินยาแล้วกันนะครับเอ้ยฉันมีความสุขมากเลยไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ว้าวโลกสดใสแต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม โลกแสนสุขกับคนแสนสุขโลกแสนสุขกับคนแสนสุขโอเค ผมไม่เข้าใจนะว่าคอนเซปต์ของ เอ่อคนสร้างเกมนี้คืออะไรผมหมายถึงว่าแบบ คือ The Whistle อ่ะเรา ถูกเตือนว่าอย่าไปฟังเสียงมันถูกไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นยาผมก็ไม่เข้าใจถึงความสมเหตุสมผลเหมือนกันอะไรทำนองเนี้ยแบบว่า มันไม่ได้เกี่ยวโยงกันโดยตรงอะแต่ว่ามันเป็นยา ผมไม่เข้าใจอะคือถ้าแบบให้หาหูฟังอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะพอเข้าเข้าที่เข้าทางกว่า แต่ว่าไม่เป็นไรเขาหายาก็ให้หายานะฮะ อันนี้ผมจะเล่นอีก ending หนึ่งนะ มันก็น่าจะขึ้นอยู่กับความตีความของคนหรือมั้งการตีความของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันด้วยเหมือนผมบอกว่าแบบ เอออย่าไปฟังมันอย่าไปดูมันแทนอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ยินเสียงหวีด ให้มันจบลง คุณเลือกที่จะล้างแค้นแล้วมันไม่มีทางกลับไปได้แล้วเอ้า โลกเนี่ยมันเป็นแค่ภาพลวงตาและยาพวกเนี่ยมันเป็นแค่การแก้การชั่วคราวแต่ว่าถ้าไม่มีมันคุณก็ได้เห็นโลกแห่งความจริง มันไม่รู้ผมรู้สึกว่ามันไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมอ่ะผมแค่ อยากทำความเข้าใจคือเขาทำ world building มาแบบเป็นการสร้างโลกว่าเออเราต้องกินยานะถ้าไม่กินมันก็ อืมเราก็จะเห็นภาพหลอนอย่างเงี้ยเหรอถ้าหมายถึงว่าถ้าเราไม่กินเราจะเห็นภาพหลอนแต่ถ้าเรากินเราก็จะเห็นภาพหลอนแล้วแล้วไอ้ตัว The Whistle เนี่ยมันเกี่ยวอะไร <laughs> คือเขาไม่ได้ทำ world building ต่อเขาแบบว่า เปิดมากินยาไม่กินยาอะไรทำนองเนี้ยมันมันไม่ได้ ทำให้ target หรือว่าคนที่เขาเล่นอ่ะมันเข้าใจอะไรมากขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรผมเข้าใจแหละเพราะว่าการตีความของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมล่ะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ